พบบ้านเราก็เก่าแล้วนะทำไมอย่างนี้เรายังไม่ซื้อใหม่แล้วก็เงินเดือนออกอีกอ่ะ เอ้าแต่ที่อัตโนมัติก็ยังอัตโนมัติอยู่นะพบเนี่ย
ดู กูก็ดูนั่น
อัตโนมัติอยู่เนาะแต่มันเก่าแล้วเนาะพบเนี่ย ที่อัตโนมัติเนี่ย
กูก็ดูนี่
พบอย่าทำ
ไม่รู้
เดี๋ยวไอ้ก้อนเอาไปล้างก่อนนะ มาแล้วพบ มาแล้ว
แม่งเก่าแล้ว
บ้านเราก็เก่าพื้นก็เป็นไม้ เตียงนอนก็แข็งนะพบ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ
คนดู
ทุกคน